สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามเช้าๆจะพาเพื่อนๆมาดูบุษราคัมที่เราเลี้ยงไว้ค่ะ เพิ่งรดน้ำให้เขา ดูสีค่ะ บุษราคัมต้นนี้สีสวยมากค่ะเพื่อนๆดูค่ะ เขาจะชมพูส้มๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ขนาดกล้องเราสีซีดนะคะ ในกล้องสียังขนาดนี้เลยค่ะดูเพื่อนๆสวยมากค่ะ ดูใบใหม่ ใบใหม่ล่าสุดนี่ด่างสวยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เนี่ยถ้าเขากัดสีขึ้นมาเนี่ยจะสวยมากเลยค่ะ ด่างเต็มใบเลยค่ะ ดูใบนี้ ใบนี้เป็นใบรองใบใหม่ ความสวย ยิ่งโตเขาก็ยิ่งเปิดด่างเปิดสวยมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆบุษราคัม ต้นนี้ รู้สึกว่า เหมือนเขาจะเป็นจันแดงนะคะเพื่อนๆลักษณะใบ ลักษณะฟอร์มเหมือนจันแดงค่ะเพื่อนๆจันแดงฟอร์มก้านเขาจะยาวๆนะเพื่อนๆแล้วก็ หูก็จะไม่ชิดค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ หูเขาจะห่างๆแบบนี้ ห่างๆแบบนี้ นี่ค่ะ เขาเปิดด่างมาเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆยิ่งโตก็ยิ่งสวย สวยมากค่ะเพื่อนๆด่างสวยต้นนี้ สีก็ ชมพูกัดแดงๆชมพู นอกกล่องสีจะเข้ม มากสวยค่ะ ดูบุตรชมพู แสงก็จะสะท้อนหน่อยนะคะเพื่อนๆแสงแดดตอนเช้าๆนี่ค่ะสวยมาก บุตรชมพู นี่ค่ะ กะว่าจะแยกหน่อเขาแล้วค่ะเพื่อนให้ใบใหม่เขาแข็งแรงกว่านี้หน่อยแล้วก็จะจับแยกแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะแย่งหัวอาหารกัน เดี๋ยวอาหารจะไม่พอเลี้ยงเพราะว่ากอนี้จะมีอยู่4หน่อนะคะ สวยค่ะ ด่างสวย บุตรชมพูด่างต้นนี้ด่างสวยมาก เหมาะเก็บเป็นแม่พันธุ์ค่ะเพื่อนๆด่างสวยๆก็หายากนะบุตรชมพูอะ ความสวย นี่ก็เป็น จันดำชมพู ไซส์แม่พันธุ์นี้เปลี่ยนกระถางจะเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่า รากเขาจะ ทะลุกระถางแล้วค่ะ จันดำนี่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยนะคะเพื่อนๆยิ่งฟอร์มกอนี่ยิ่งสวยค่ะ ถึงราคาเขาจะดาวนะเพื่อนๆแต่ความสวยนี่ เกินราคา สวยค่ะ จันดำชมพู เราก็มีหลายกระถางนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจต้นไหนก็ทักมานะคะ นี่ก็เป็น เหลืองพีช เหลืองพีชดูใบใหม่ ใบใหม่นี่ก็ด่างเต็มใบเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาจะออกชมพูส้มๆนะคะ ยิ่งโตเขาก็ยิ่งเปิดด่าง ออกมาให้เห็น นี่เป็นไม้หน่อ เขาเริ่มจะได้ฟอร์มแล้วค่ะ ไม้หน่อสวยนะ นี่ค่ะ สีจัดเหมือนกัน นี่ก็เป็นไม้หน่อบุตรเหลือง เป็นแม่เดียวกันค่ะเราแยกออกมา เขาจะชมพูส้มๆแดงๆสวยค่ะ นี่ก็เป็นบุตรชมพู บุตรชมพูกระถางนี้ ก็มีอยู่3หน่อนะคะสวยมากค่ะ เดี๋ยวก็จะแยก ทำ จำนวนแล้วค่ะเพื่อนๆเราให้ใบใหม่เขาแข็งแรงก่อน เราก็จะแยก นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่ง ก็เป็น ไม้หน่อต้นแม่เดียวกันค่ะ เขาก็เปิดด่างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ บุตรนะยิ่งโตเขาก็ยิ่งสวยยิ่งเปิดด่างออกมาให้เห็น พอเขาได้ฟอร์มเขาก็สวยค่ะไม้หน่อตอนแรกๆมันจะดูเหมือนฟอร์มยืดๆหน่อย นี่ค่ะ เขาเริ่มจะได้ฟอร์มแล้วค่ะ สีสวยสีจัดมากค่ะ นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นมิ้นด่าง ใบนี้เขาไม่ได้เผือกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาก็เข้ามิ้นค่ะ มิ้นด่างข้อดีก็คือ เขาจะไม่หลุดเผือกนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็เข้ามิ้นค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็เข้ามิ้น เขาเริ่มมีเม็ดมิ้นมาแล้ว เริ่มมีเม็ดมิ้นมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เขียวๆอยู่ที่ปลายใบนี่ค่ะ ไม่ใช่เผือกนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเผือก เขาไม่เผือกนะคะ มิ้นด่าง นี่ก็สวยด่างสวย มิ้นด่าง อันนี้ก็เป็น ฟูมิ้น ใบช้ำ เนื่องจาก ความร้อนเนาะ เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดด ยิ่งแต่ไซส์เบบีนี่ยิ่ง ระวังให้มากๆเลย ต้องดูแลให้ดีๆค่ะเพื่อนๆ รอดฝนรอดแดด มาได้นี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ สำหรับ เสน่ห์จันทร์ นี่ก็เป็นฟูมิ้น เป็นต้นแม่ที่สีแดง แดงสวย แดงส้มๆ สีจัดมากนะต้นแม่เขา นี่ก็เป็น มิ้นด่างเหมือนกัน ไซส์กำลังพุ่งแล้วค่ะ มิ้นด่างต้นนี้ ไซส์กำลังพุ่ง สวยด่างสวย ด่างสวย นี่ก็เป็นไม้หน่อ ไม้หน่อเหมือนกันค่ะ เป็นแม่เดียวกัน ต้นนี้รู้สึกว่าจะ โตช้า เดี๋ยวต้องรื้อกระถางดู ว่าเป็นเพราะอะไร มีปัญหาระบบรากหรือเปล่า รู้สึกว่าจะโตช้า ไม่ ช้ากว่าเพื่อน นี่ก็เป็น ไม้หน่อ ไม้หน่อต้นแม่เดียวกันค่ะ มีใบนี้ที่ไม่ด่าง แต่ใบนี้ด่าง ใบใหม่นี่ก็ด่างนะคะเพื่อนๆ ไม้หน่อแม่เดียวกันหมดค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นที่สีสวยมาก ต้นแม่เขาจะไม่หลุดด่างนะคะเพื่อนๆ แต่พอเรายกยอดมารู้สึกว่า จะหลุดด่างอยู่สองใบ เขา อาจเป็นเพราะว่าเขาจะสะดุ้งตอนที่เราตัดเขาเนาะเพื่อนๆ ตัดยอดเขาอะ เขาจะสะดุ้งแล้วเขาก็จะ เหมือนเขากลัวตายอะ แล้วเขาก็จะออกมาเขียว ใบใหม่นี่ด่างนะคะเพื่อนๆ ด่าง มีสองใบ มีสองใบแรก ที่เขาเขียว เขาก็ออกมาด่างด่างด่าง เป็นธรรมชาติของเสน่ห์จันทร์ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาหลุดเขียวแล้วเขาก็กลับมาด่างได้ค่ะ เพราะว่าเขากลัวตาย เขาก็จะหลุดเขียว เพื่อที่เขาจะ ได้มีชีวิตที่แบบเจริญเติบโต เหมือนคนกลัวตายอ่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนกันนั่นแหละ เขาก็พยายามที่จะ มีชีวิตอยู่ใช่ไหม เขาจะตก เหมือนพูดง่ายๆ เหมือนตกใจอ่ะ นั่นแหละ เขาก็จะเหมือนสะดุ้งมีด เขาจะเขียว แล้วเขาก็เปิดด่างมาเรื่อยๆ สวยค่ะ ขนาดต้นแม่เขาไม่หลุดเขียวเลยนะ เรายกยอดมาเขายังหลุดเขียวเลยอะ เป็นไปได้ค่ะไม้ด่าง ถ้าเราอยู่กับอะไรอะเราก็จะเรียนรู้ ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เสน่ห์จันทร์ ก็เป็นไม้ที่จะว่าเลี้ยงง่ายก็ไม่ง่าย จะว่าเลี้ยงยาก ก็ไม่ยากนะคะเพื่อนๆ ขอให้เราเข้าใจ ในระบบของการเลี้ยง ในแต่ละ ต้นไม้ในแต่ละชนิดค่ะเพื่อนๆ พวกประกายดาวเราก็มีนะคะเพื่อนๆ ประกายดาว เราก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ เราก็ยังเลี้ยงอยู่ เพราะว่าประกายดาวเขาก็เป็นไม้ที่สวย เราก็ชอบเขานะคะ ชอบมากเลยประกายดาวอะด่างสวย นี่ค่ะความสวย แล้วก็มีอยู่หลายต้นนะคะเพื่อนๆ มีอยู่หลายต้น เราก็เลี้ยง เราจะไม่ทิ้งค่ะ เป็นไม้ที่ยังสวย ถึงราคาเขาจะดาว แต่เขาก็สวย เราจะไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ บางคนเห็นว่าราคาดาวเนี่ย ก็จะไม่เลี้ยง เขายังเป็นไม้ประดับที่ยังสวยงามค่ะ คงความสวยตลอดกาลค่ะสำหรับประกายดาว ก็มีหลายต้นนะคะ อันนี้ก็เป็น ระงดด่างมาเบิ้ล ถ้าเพื่อนๆสนใจต้นไหนก็ ทักมาได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นตอที่เราได้ยกยอดเขาก็แทงหน่อออกมา3หน่อแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นแม่เดียวกันหมดแล้วค่ะที่เราพาชมมา จากต้นแม่เดียวกัน อันนี้ก็สวยแล้วก็เปิดด่างมาเรื่อยๆดูใบใหม่นี่ด่างเต็มใบเลยค่ะ เนี่ยถ้ากัดสีออกมานี่สวยมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็ด่างสวยใบใหม่เนี่ย ด่างสวยก็เปิดด่างมาเรื่อยๆนะคะเสน่ห์จันทร์น่ะ ยิ่งโตก็ยิ่งสวยยิ่งฟอร์มโต ก็สวยค่ะ ต้นนี้ สวยมากต้นนี้ ต้นแม่เขา รู้สึกว่าเขาจะ ชะงักตอนช่วงที่อากาศหนาวเนาะ อากาศหนาวต้นไม้เขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีอาการที่แบบ จะทิ้งใบบ้าง แล้วเขาก็ผ่านหนาวมาแล้วก็ มาเจอร้อนร้อนบ้างฝนบ้าง ถ้าเขาสวยได้ขนาดนี้นะคะไม้เลี้ยงธรรมชาติน่ะ สุดยอดแล้วค่ะ สวยไม่แพ้ ลงอีเว็บเหมือนกันค่ะถ้าสีได้ขนาดนี้ สวยต้นนี้เป็น น่าเก็บเป็นแม่พันธุ์ค่ะสีเขาสวยมาก สวยมากสีจัด สีออกชมพูแดงๆนอกกล้องสีจะเข้มนะคะเพื่อนๆเข้มกว่าในกล้อง ก็จะสะท้อนแสงหน่อย ก็จะพาเพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็ทักมาได้นะคะ แล้วก็จะทิ้ง เบอร์ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สะท้อนแสงหน่อยนะ แสงแดดตอนเช้าๆสีสวยมากชมพูต้นนี้ ก็จะจบคลิปนี้ไว้กับ บุษราคัมชมพูต้นนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ